สวัสดีทุกคนเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้เซลก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดู arena ในซีซั่นที่กำลังร้อนระอุตอนนี้เลยนะคะ เหลือเพียงแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้นสำหรับการตะลุย arena ซีซั่นนี้นะคะเซลก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเกี่ยวกับ top สามพัน ข้างบนนะคะ สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะคะ ว่าบนบนเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้างเนาะเหมือนที่เราเห็นแวบๆมาเมื่อกี้นะคะ tier บนบนเนี่ยอันดับ top สิบนะคะ ก็จะใช้ ทีมตั้งรับเนี่ยก็คือจะมี Holy Berry เนาะแล้วก็อีกสองตัวที่ปิดไว้ก็ยังไม่บอกนะคะ เป็นตัวอะไรนะ จะมีนางฟ้าทะเลด้วยนะคะ และทีมตั้งรับยอดฮิตอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยจะมาตั้งรับนะคะ รับมือกับทีมต่างที่เราจะเปลี่ยนทีมมาโจมตีนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยทีมกล้าหาญก็มาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะคะสำหรับการใช้เพื่อโจมตีทีมต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าว่ามีทีมไหนกันบ้างนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยเนาะว่าอ่าอย่างแรกเลยนะคะ นี่เจ๊จะพาทุกคนมาดูเลยเนาะว่าทีมเนี้ยโดนทีมอะไรบ้างนะคะ ทีมมาตี ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทีมกล้าหาญเนาะที่จะมาตีทีมที่เราตั้งรับไว้นะคะ ซึ่งมีวิธีการกันนะก็คือเปลี่ยนจากพาเฟ่นะคะ เป็นตัวสาวเจ้าป่า เพื่อมาออคอย stun กลับไปนะคะอ่าเน้นความเร็วเนาะค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ หรือจะใช้เป็นตัวเคฟก็ได้นะคะหนึ่งแท้งเนาะเพื่อจะทำการปัดนะคะ ตัวฝั่งที่ข้ามไปก่อนมันจะได้ไม่เอ่อ stun ขนาดนั้นนะคะ มันจะข้ามมองเคฟไป ค่ะ และบอกเลยนะว่าการแก้แค้นกลับนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญมากสำหรับการดันถ้วยของตัวเองนะคะ เพราะว่าเมื่อเราชนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเหมือนพอเซฟแก้แค้นไปใช่ไหมเราเนี่ยจะได้ถ้วยที่ค่อนข้างเยอะมากๆเราโดยอีกฝั่งเนี่ยโจมตีเรานะคะ จะลดประมาณ สองถึงสาม ถ้วยนะคะ หรือ หนึ่งถึงสอง ถ้วยนั่นเอง แต่เมื่อเราชนะแล้วนะคะ ถ้วยที่เราได้มาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะทุกคน นะคะ ก็เมื่อเราชนะเนี่ยเราจะได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ถ้วยนะคะ หรือบางบางบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดแบบเราชนะ tier สูงๆเนาะที่สูงกว่าเรานะคะ เราจะได้ประมาณ ห้าถึงหก ถ้วย ถ้าเราชนะ tier ที่เท่ากันนะคะบางทีก็ได้ สามถึงสี่ ถ้วยค่ะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยลองไปตีนะคะ rank อื่นดูเนาะค่ะ ก็จะเห็นนะคะ สมมติใครที่อยู่เอ่อ top สามพัน นะคะ ก็จะเห็นเห็นไหมของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะคะ อีกฝั่งนึงเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย นะคะอ่าเมื่อเราชนะทีมนี้นะ บอกเลยว่าจะได้ถ้วยเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าลำดับเนี่ยต่างกันแล้วหนึ่งเนาะ ค่ะอ่าแล้วที่สำคัญนะคะเซฟจะพาทุกคนมาดูด้วยนะว่าทีมที่เจอบ่อยมากๆเนี่ยเป็นทีมอะไรนะคะ นี่เดี๋ยวมาลองดูผลกันก่อนเลยเนาะว่าผลในรอบนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมทุกคน จังหวะนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะยืนยื้อกันถึงวินาที ศูนย์จุดสามศูนย์ เลยนะคะ ซึ่ง damage เนี่ยมันจะเพิ่มถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในรอบนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแบบทีเดียวก็จะจบทั้งตีได้ อันนี้นะคะเราชนะ top เอ่อ พันหกร้อย เนาะเมื่อกี้ เราได้ประมาณ ห้า ถ้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ หรือถ้าใครอยู่ tier Diamond นะคะ ชนะของ tier Master เนาะ ก็อย่างที่เซฟบอกไปว่าจะได้สัก หกถึงเจ็ด ถ้วยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆ เวลาเราแก้แค้นคืน นะคะ นี่เห็นไหมคะว่าพอเราแก้แค้นคืนเนี่ย เราจะได้ถ้วยเนี่ยเยอะมากกว่าเสียนะทุกคนนะคะ และทีมที่เอ่อหลายๆคนเนี่ยเอามาใช้เยอะที่สุดนะคะ ที่เซฟลองประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะคะ ก็คือทีมสองที่มีสาวเจ้าป่านั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ทีมอันดับหนึ่งนะคะ ที่เจอเยอะมากๆ ก็เป็นสาวเจ้าป่าเนาะอย่างที่บอกไปค่ะ ทีมนี้นะคะ วิธีแก้ทางเนี่ยก็คือใช้เป็นตัวของพาเฟ่ก็ได้ค่ะ หรือเป็นตัวสองฮิวนะคะ อย่างที่แบบถ้าทุกคนมีค่ะ เราจะบอกว่าทีมนี้เนี่ยเอ่อด้วยความที่เขาเนี่ยมีโอกาส stun เราได้ถึงสองครั้งเนาะ สาเหตุที่ใช้พาเฟ่นะคะก็คือว่าเอ่อจะได้หายเนาะ เวลาเราติด ซี ซี นะคะ นี่มันจะช่วยเราโนติบัฟปุ๊บ อ่าสักพักจะโดน stun แล้วเห็นไหม แล้วก็จะหายไวนะคะ อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นตัวช่วยได้อย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับการตั้งรับหรือการไปโจมตี เพราะว่า ตั้งรับเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลายๆทีมจะโดนทีมกล้าหา ซี ซี มาโจมตีใช่ไหม ทุกคนก็เลยตั้งรับโดยการเอาเสือเนี่ยมาแทนพาเฟ่ แต่เมื่อเราไปโจมตีเขานะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนจากเสือเนี่ยเป็นพาเฟ่ได้เนาะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นสองแทงก็ได้นะคะ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ สองแทงเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างจะขัดกัน เช่น เหมือนบางทีถ้าเกิดเคฟออก skill ก่อน ตอนเราเจออีกฝั่งเนี่ยเป็นทีม ซี ซี หรือเป็นเสือ อ่าเคฟเราเนี่ยอาจจะออก skill ไม่ทันนะคะ หรืออาจจะได้ผลไม่ดี ซึ่ง ทีมเซฟเนี่ยเคยลองใช้ อ่า พอเราเอามายืนคู่กับโฮลี่เบอร์รี่ใช่ไหม เวลามันอ่า skill นะคะ เพื่อที่จะขัด skill ของฝั่งนู้นอ่ะเนาะ เคฟมันก็ออกตัวแรก เพราะว่าเราใส่ cool time ไป บางทีนะคะ มันด้วยความที่แบบมันอยู่อันดับสองอ่ะ มันก็เลยแบบเหมือนมีความติดขัดนะคะ ถึงแม้จะออก skill ตัวแรกแต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยสุดพอเท่าไหร่ มันก็จะสามารถทำให้อีกฝั่งเนี่ย stun เราได้ทั้งทีมเลย จากที่แค่แบบว่า stun แค่สี่ตัวยกเว้นตัวแทงข้างหน้าไปนะคะ นะถือว่ามันมีผลมากๆอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน ถ้าใครลองแบบสังเกตดูนะคะ อ่า แล้วก็ การที่เรา มาเจอกับทีมที่แบบมีเสือเยอะๆเนี่ย อ่านะคะ อีกอย่างหนึ่งคือฝั่งนู้นเนี่ยเขาอาจจะมีตัวของ damage ที่ค่อนข้างแรงด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะ build damage ของนางฟ้าทะเลมาแบบค่อนข้างแรงมากๆ ก็มีความเสี่ยงที่จะตายไวนะคะ ในส่วนของตัวที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สมบัติที่เอามาตอนนี้เนี่ย ก็จะมีขนนกตายเกิดเนาะ พวกกันไม่ให้นางฟ้าทะเลเราตายไปก่อนนะคะ มันจะค่อนข้างเสียเปรียบมากๆเลยเวลาถ้าเกิดแบบว่านางฟ้าทะเลหรือฉลามของเราเนี่ยตายไปก่อน แล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยตัว damage ยังอยู่ครบนะคะ ก็ตรงนี้อย่าลืมกันด้วยนะ หรือใช้อีกหนึ่งวิธีนะคะ คือท็อปปิ้งเนี่ยต้องเสริมในส่วนของการมีออฟรองเป็นลดความเสียหายไปด้วยไม่งั้นนะคะ จะทำให้ damage เนี่ยตัวบาง อ่า ก็ถ้า tier สูงๆเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยว่าหลายๆทีมเนี่ยมีลดความเสียหายให้กับตัว damage อยู่แล้วนะคะ อ่า เวลาเราขึ้น tier ขึ้นไปข้างบนเนาะ อืม ค่ะ ก็อันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูแต่ละทีมที่เจอกันนะคะว่าการออก skill cooldown เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอทีมเดียวกันนะคะ ก็ตาม นี่เห็นไหมทุกคนจังหวะการ stun นะคะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ บางทีมเขาจะปั้นให้ฉลามออกตอนนาทีที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนทีมนี้นะคะ บางทีมจะปั้นให้นางฟ้าทะเลออก skill ตอน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งพอมาเปรียบเทียบสองอย่างนี้แล้วเนี่ย ตัวไหนคุ้มกว่ากันนะคะ ถ้าใครที่เจอแท้งสอง ก็จะเป็นฉลามนะคะ ที่จะให้ออกตอน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถือว่าแบบค่อนข้างคุ้มกว่านะคะ นางฟ้าทะเลเนี่ยข้อดีตรงที่ว่าถ้ามันออกตอน skill หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มันจะทำ damage ทั้งทีมเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวของน้องฉลามเนี่ยจะทำ damage ประมาณแค่แถวหน้านะคะ ซึ่งถ้าปั้นให้ฉลามออกตอน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยคุ้มกว่านางฟ้าทะเล เพราะว่าถ้าอีกทีมนึงเนี่ยแท้งไม่มีนะคะ ยังไงโดนตัว damage เนี่ยก็บางอยู่แล้วเนาะ ถึงแม้จะมีลดความเสียหายนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าปรับเปลี่ยนนะคะ เผื่อใครแบบอยากได้ trick ตรงนี้ด้วย อืม นะคะ ตอนนี้ก็เราก็แก้เคสกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ถ้วยก็เพิ่มขึ้น ถือว่าเยอะกว่าแต่ก่อนเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ rank ประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ จะมีบางทีมที่แพ้เห็นไหมเมื่อกี้ทีมสุดท้ายนะคะ ที่แพ้ ทีมที่มีเข้าลาย เออ จะบอกนะคะว่าทีมเข้าลายเจอไม่บ่อย แต่ว่าถือว่าเอาอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะตัดตัวของนางฟ้าทะเลของทีมเซฟเนี่ยหายไป damage ก็จะหายไปด้วยนะคะนี่อ่ะมันก็จะยังมีทีมอื่นนะคะ ที่มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะ ก็คือจะเป็นทีมของ เอ่อ ตีไวนะคะ ตีไวก็โผล่มาเช่นกันนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคืออ่ะหลายๆคนเนี่ยที่ตั้งทีมตีไวเนาะที่เราเจอ rank บนๆนะคะ ก็จะเอ้ยอันนี้ rank เจ็ดสองสองเลยทุกคน นะคะเขาก็จะไม่ได้ตั้งตัวของ Holy Berry มาเนาะหรือว่าตัวของเคฟมานะคะเขาจะเอาตัวของ มาสแลนมาอย่างเดียวเลยนะคะเฮ้ยเห็นไหมมันอันตรายมากเลยนะทุกคนทีมตีไวนะคะ คือสามารถปัดเราคือแบบเลือดลดเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทุกคนเห็นไหม นะคะต้องอาศัยสองฮิวมาช่วยนะคะ หรือทีมซีซีมาช่วยก็ได้ทุกคนแต่ว่าซีซีอ่ะยังบางอยู่นะคะ ถ้าเรามีสองฮิวเนี่ยคิดว่าน่าจะ work เห็นไหมทุกคนทีมยื้อมากเลยนะคะนี่ช่วงเวลา สามร้อยห้าสิบ damage นะคะ เพิ่มขึ้นถ้าใครออก skill ก่อนก็ถือว่าชนะไปค่ะ เห็นไหมมัดแรกฝั่งนู้นก็ <laughs> ถึกเหมือนกันนะคะ นี่ตีไวแล้วยังถึกอีก
당신들 덕분이에요.
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้วยนะ ถือว่าแจ่มมาก และอันดับที่สองนะคะ ที่เราเนี่ยจะเจอกันบ่อยนะคะ ใน arena ของ rank บนบนนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของทีมที่มีแท้งสองตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมที่มีน้องกระต่ายบนดวงจันทร์โฮลี่เบอรี่เคฟนะคะ หรือจะเป็นตัวอื่นๆนะคะ เช่นเอาหมาล่าเนี่ยมาช่วยแท้งหรือเป็นดาร์กช็อคที่มาช่วยลดเกราะ อันนี้นะคะอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยครั้งนะคะ แต่ว่ามีแน่นอนค่ะทีมที่ใช้ทีมนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้ damage เนี่ยบิวได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าทีมที่ใช้แท้งสองนะคะ มีทีมไหนบ้างนะคะ ก็จากที่เซฟดูนะ อันนี้นะคะเซฟจะอยู่ top สองพันห้าร้อย แล้วเนาะก็ทีมที่เจอนะคะจะเป็น top ใน tier ของ สองพัน นะคะ ก็จะใช้เป็น Holy Berry นะคะยืนคู่เคฟเนาะ อ๋อไม่ใช่ค่ะต้องขออภัยค่ะ จะเป็นตัวของ Raspberry นะคะ ยืนคู่กับ Holy Berry นั่นเองค่ะ Raspberry นะคะมาช่วยยืนแทงด้วยแล้วก็คอยจิ้มนะคะ ในตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด นะคะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของนางฟ้าทะเลนะ ซึ่งถามว่าเสียเปรียบไหมนะคะ มีข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าหากเอ่อนางฟ้าทะเลเนี่ยไม่ได้ตายเป็นตัวแรกเนาะแล้วโดนจิ้มอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนตายหลังโฮลี่เบอรี่นิดเดียวนะคะ เวลาตายก็เกิดใหม่เนี่ยที่มันเป็น skill ขนนกนะคะ ได้ใช้ skill เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้ม หรือนางฟ้าทะเลอาจจะไม่ได้ skill ก่อนทำให้ไม่สามารถตัดเลือดของอีกฝั่งหนึ่งได้เท่าไหร่นะคะ นี่ซึ่งทีมที่เราเจอเนี่ยมีเยอะมากๆเลยทุกคนนะคะแล้วมาดูเนาะเซฟแก้แค้นไปหลายทีมเหมือนกันนะคะ แต่บางทีมก็แก้แค้นชนะ บางทีมก็ไม่ชนะนะคะ อ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ ทั้งทีมหนึ่งทีมสองเนี่ยสมบัติถามว่าสำคัญไหมสำคัญในระดับหนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านะคะ ก็คือในส่วนของดาวค่าความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นท็อปปิ้งที่มีลดความเสียหาย เช่นโจมตีออฟลองเป็นลดความเสียหายแบบ max max ไงทุกคน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้ทีมเนี่ย แต่ละตัวนะคะ ถึกได้ค่าความสัมพันธ์ดาวนะ ใครที่โชคดีที่สุ่มตัวของนางฟ้าทะเลได้ สามถึงสี่ ดาวขึ้นไปนะคะ จะทำให้ตัวถึกแล้วก็มี damage ตัวของเพียวเวนิลานะคะ ถ้ามีแบบ สาม ดาว สี่ ดาวเนี่ย ถือว่าแบบค่อนข้างถึกมาก เซฟนะคะ จะหลีกเลี่ยงทีมที่มีเอ่อเพียววานิลาสี่ดาว เพราะว่าหนึ่งเขาถึกกว่าเราอยู่แล้ว เราสู้ไปนะคะ ถึงแม้สมบัติจะเท่ากัน หรืออาจจะแบบเหนือกว่าเนี่ย อาจจะแพ้ได้นะคะ ทุกคนอ่าเหมือนทีมไหนที่รู้สึกแพ้เซฟก็จะกดออกมาเลยนะคะ เวลาเราไปแก้แค้น <laughs> ถ้าเราแก้แค้นแพ้เนี่ยทุกคนเราจะเสียห้าถ้วยนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ถ้วย เออ บางทีมอาจจะเจ็ดถ้วยเลยก็ได้นะคะ แต่เวลาเราไปสู้กับคนที่แรงสูงกว่าเราเช่น อ่า ถ้าเป็นมาส มาสสองใช่ไหมทุกคน ตอนนี้นะคะ ณ เวลาที่อัดคลิปเนี่ย มาสสองจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เวลาเราชนะมาสสองนะคะ เราก็จะได้ถ้วยเยอะ เวลาแพ้เราก็จะแบบยังไม่ต้องเสียถ้วยเยอะมากขนาดนั้นนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็แก้แค้นไปเรื่อยๆทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถแก้แค้นกลับได้ เพราะหลายๆทีมเนี่ยชอบตั้งเป็นเอ่อสาวเจ้าป่านะคะ แทงสองบาง อันนี้ก็จะเป็นเคสกับโฮลี่เบอร์รี่นะคะ ฮิวเดี่ยวค่ะ อ่า ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่ได้ใช้ฉลามมาแต่อย่างใด แต่ว่าใช้เป็นในส่วนของราสเบอร์รี่นะคะ อาจจะเป็นราสเบอร์รี่สายโจมตี อุ้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย ถ้าฝั่งของนางฟ้าทะเลนะคะ เลือดเกือบหายไปเลยนะทุกคน เพราะว่าโดนในส่วนของราสเบอร์รี่นะคะ โจมตี เห็นไหม ปุ๊บโจมตีมาคือหาย หายเลยทุกคนนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นอย่างที่เซฟบอกไปนะว่ามันเป็นข้อดีสำหรับใครที่แบบเอาราสเบอร์รี่มานะคะ หรือเอาแบบแท้งสองเนาะ จากฉลามเป็นราสเบอร์รี่นะคะ คอยไปจิ้มตัวที่เอ่อมีพลังโจมตีสูงสุดก็คือหายไปเลยเห็นไหม เห็นไหมตัว damage หายไปแล้วนะคะ ก็คือตีได้เลยว่าทีมนี้แบบเราแพ้แน่นอนนะคะ เออ จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือ damage ที่ทำนะคะโอ้ยราสเบอร์รี่ว่าไปนั่นนะคะ ทุกคนราสเบอร์รี่ทำ damage ล้านกว่าเลยนะ อ่า นะคะ เผื่อใครที่แบบทำเป็นสายโจมตีมาเนาะ นะคะ นี่ หลังจากตอนนั้นที่มันเคยเกิดปัญหาเกี่ยวกับ bug เนาะที่เซฟเคยอัดคลิปไปนะคะ ของราสเบอร์รี่ว่า เอ้ยทำไมราสเบอร์รี่เนี่ยมันถึงจิ้มตัวหน้านะคะ ก็ทาง dev ก็ได้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ การปิดตัวละครนะคะ เรามาสังเกตกัน นะนี่ถ้าเขาปิดอย่างนี้นะคะ มันจะเหลือเป็นแท้งสองเนาะ แล้วก็ตัว damage เนี่ยเขาจะปิดไว้นะคะ คือทำให้เราคิดได้ว่าหนึ่งจะเป็นราสเบอร์รี่หรือจะเป็นของน้องฉลามนะคะ เออ ซึ่งมันเดายากไหม เดายากนะคะ อาจจะเดาจากค่าพลังได้เหมือนถ้าทีมไหนเนี่ยปิดตัวสุดท้ายนะคะ ที่จะเป็นเจ้าป่า หรือจะเป็นพาเฟ่เนาะ ก็คือถ้าเป็นพาเฟ่เนี่ย damage น้อยกว่าอยู่แล้ว ถ้าเป็นฉลามนะคะ ก็บวกเพิ่มไปอีกประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะคะ ประมาณนั้น เราลองเทียบดูสองทีมนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น tier สองพันห้าร้อยนะทุกคน ก็จะใช้เป็น เอ่อ Holy Berry นะคะ กับเคปใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่แล้วก็ damage หลักนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ นางฟ้าทะเลและตัวของฉลามค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เออจะเอามาให้ทุกคนดูประมาณคร่าวๆก่อนนะว่าว่าเอ้ยตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ และมีตัวไหนที่เป็น damage บ้าง นะคะ skill ไปหายไปนะคะ นี่ เอาจริงมันมีทั้งแพ้และชนะเลยนะทุกคน คือไม่ใช่ว่า เอ่อ ทีม ทีม ทีมที่แบบเซลมาเล่นเนี่ย จะชนะหมดเลยนะ มันก็จะมีทั้งแพ้บ้างชนะบ้างนะคะ ปะปนกันไป แต่ถือว่ามันยังพอช่วยดึงถ้วยนะคะ ให้มันได้แบบขึ้นมาบ้างเนาะ เวลาเราแก้แค้นนะคะ ซึ่งมันดองไว้เยอะมากเลยนะทุกคน <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวมันดูกันต่อเลยนะคะ ว่าอันดับสามอ่ะจะเป็นทีมไหนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวแวะมาดูทีมนี้ก่อนเนาะ เมื่อกี้นะคะ ที่เซฟเปิดโปรไฟล์ให้ดูนะ ไม่รู้ว่าได้ทันสังเกตไหมนะคะ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยตัวของนางฟ้าทะเลนะคะ สองดาวเท่านั้น และเพียงเวลานะคะ เขาก็แค่สองดาวนะทุกคน แต่ว่าในส่วนของตัวแท้งของเขาเนี่ยกับตัว damage เนี่ยเซฟไม่มั่นใจนะคะ ว่าฉลามเนี่ยเขาประมาณกี่ดาวเนาะ tier ของทีมนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า นะคะ ก็คือมาสองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าทีมนี้เป็นยังไงบ้าง อย่างที่เซฟบอกไงทุกคนว่าทีมแต่ละทีมนะคะ อาจจะสำคัญเนาะในส่วนของตัวที่มีดาวเยอะกับดาวน้อยนะคะ บางทีมอาจจะแบบดาวน้อยแต่ท็อปปิ้งแน่นอะไรเงี้ยก็มีนะคะ เห็นไหมทีมนี้คือจะ จากที่ดูนะคะ จะมีความถึกมากๆเนาะ นะพอจมพอได้โอกาสโจมตีไปหมู่นะคะ ก็เมื่อกี้เออหายไปเลยนะคะ นี่ก็ทุกคนนะที่สุ่มได้ตัวละครแบบไม่เยอะแบบได้ดาวไม่เยอะมากนะ ตัวที่แบบเช่น Ancient กับตัวของ Legendary เนาะที่แบบว่าไม่ได้สองดาวสามดาวห้าดาวอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาลองปรับเปลี่ยนในส่วนของท็อปปิ้งได้นะคะ ก็สามารถไต่ rank ขึ้นไปมาสองมาสหนึ่งได้เช่นกันค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นทีมไหนนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นลางๆกันแล้วเนาะอันดับที่สามนะคะ ที่เจอบ่อยอีกหนึ่งทีมนะคะ ก็จะเป็นทีมนะคะ ที่มีน้องหมึกมานั่นเองค่ะ น้องหมึกนะคะ สามารถเป็น damage นะ ช่วยเก็บได้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ทีมน้องหมึกนะคะ point หลักเลยนะคะ ก็คือจะมีตัว damage นะคะ ที่ปาดแรงๆนะคะ skill แรงๆหนึ่งตัว แล้วก็มีน้องหมึกเนี่ยคอยเก็บงานให้นะคะ เห็นไหมทุกคนนะคะ สมบัติตายเกิดเนี่ยได้ถูกใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ทีมนี้นะคะเป็นหนึ่งแทงสาม damage นะคะ ก็จะมีในส่วนของลูกเกดเข้าไปปาดก่อนค่ะ แล้วก็น้องหมึกคอยคอยตบนะคะ ให้เลือดเหลือน้อยที่สุด และนางฟ้าทะเลของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคอยทำ damage ปึ้งนะคะ ให้ให้เลือดเนี่ยน้อยที่สุดหรือหายไปเลยนะคะ ถ้าตัวของเอ่อสาย sup เราเนี่ยฮิวไม่ทันนะคะ ก็สามารถทำให้เกมเนี้ยจบได้เลยค่ะ เห็นไหมนะคะ เพราะว่าเลือดเหลือเหลือติ่งแบบน้อยๆมากแล้วเลยทุกคนดูสิ นะโดนปาดปุ๊บหายค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะคะที่เซฟคิดว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยสามารถแบบว่าเหมือนสายซุ่มโจมตีนะน้องหมึกอะลองสังเกตดีๆนะคะ น้องจะหายตัวเพื่อมาทำ damage ข้างๆนะคะ ซึ่งตอนน้อง warp มาเนี่ยน้องจะไม่โดน damage ใดๆเลยนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นสายเวทที่น่าสนใจสำหรับการทำ damage นะคะ แต่ถ้าน้องออก damage ก่อน เช่นแบบออกตัวแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ ก็ควรจะให้เป็นตัวของ ลูกเกดฉลาม หรือว่าแบบนางฟ้าทะเลเนี่ยทำ damage ไปก่อน เอา ฉลาอ่าเอาน้องหมึกนะคะ มาเก็บงานอีกทีนึงนะคะ หรือทำให้เลือดน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะแล้วค่อยใช้ อีก damage หนึ่งนะคะ คอยปิดงาน อืม นะคะ แต่ข้อเสียอาจจะเป็นแท้งเดี่ยวนะ พอแท้งเดี่ยวแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาในการยืนนะคะว่าถ้าแท้งไม่อึดพอ อาจจะโดนหายกตีได้เลยนะคะ อันนี้ก็มานั่งแก้แค้นดูนะคะ นี่ก็จะเป็นสองแท้งอีกนะสำหรับทีมนี้นะคะ นี่ทุกคนมานั่งดูสมบัติเนาะ ทีมนี้นะคะ เหมือนเคยเจอหลายรอบมากๆ เพราะเหมือนเขาเคยมาตีทีมนี้ แล้วเราก็ทำการแก้แค้นกลับคืนไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าอีกทีมนึงเนี่ยที่เราจะเจอกันบ่อยนะคะ ในอารีนาเนี่ยมีทีมไหนบ้างอีกนะ อันดับที่สี่นะคะที่จะเจอบ่อยๆนะคะสำหรับ การลงอารีนานะคะสำหรับ top tier บนนะคะ ก็คือทีมที่มีน้องกระต่ายดุนดวงจันทร์นะคะ หรือมันก็เหมือนกับทีมที่เป็นแทงสองนะทุกคนแต่ทีมนี้เนี่ยจะเป็นในทีมของ ซี ซี ค่ะ เห็นไหมกล้าหาญนะคะ น้องกระต่ายเนาะสาวเจ้าป่านะคะ ลูกเกดแล้วก็ เอ่อนางฟ้าทะเลนะคะ ไม่ใช่เพียงเวลาในการช่วยฮิวเนาะ ถ้าเขาไม่สามารถจบเราในหนึ่งครั้งได้นะคะ ก็มันจะไม่มีตัวใดตายเลยเห็นไหมทุกคนไม่งั้นนะคะ ทีมนู้นเนี่ยก็จะไม่สามารถฮิวได้นะคะ พยายามให้ยืนอึดที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่อย่างนั้นนะคะ หากเกิดตายไปนะคะ ด้วยความสามารถของน้องกระต่ายบนดวงจันทร์เนาะน้องต๊อกนะคะ ก็จะทำให้ฟื้นฟูทั้งทีมเลยซึ่งฟื้นฟูแรงมากๆนะคะ อ่า ค่ะก็จะเป็นทีมของน้องกระต่ายตอกนะคะ ที่จะนำทาทีม ซี ซี นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเนาะก็จะเป็น ซี ซี ที่มีสาวเจ้าป่าลุงอมอนไหมนะคะ ซี ซี ที่จะเป็นเอ่อเพียววิลาหรือจะเป็นตัวของนางฟ้าทะเลทำ damage ไปนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าทีมต่อไปที่จะเจอบ่อยๆนะคะ มีทีมไหนบ้าง ทีมถัดมานะคะที่จะเจอบ่อยอีกหนึ่งทีมนะคะ ก็คือจะเป็นทีมของเข้าลายลุงอมอนนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนเลือดลดแบบน่ากลัวมากเลยทุกคนก็คือสามารถตัดนะคะ ในส่วนของขนนกแปรเกิดของเราเนี่ยได้เลย combo คู่นี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ และก็ถึกมากๆด้วย เป็นทีม basic นะคะ ที่สามารถใช้ได้เกือบทุก rank ทุก tier ได้เลยนะทุกคน แต่ข้อเสียนะคะ อาจจะเจอทีมที่แบบใช้สาวเจ้าป่าอย่างเงี้ย ก็จะโดนขัด skill ได้นะคะ นี่ ก็ให้อันนี้นะคะ เวลาเราเจอทีมที่มีลุงอามอนเนี่ย ก็คือถ้าเกิดตัวเราไม่ถึงมากพอหรือตายง่ายอย่างนี้นะคะ อาจจะทำให้ทีมเราเนี่ยเสียเปรียบได้เลยนะคะ อันนี้เห็นไหมว่าฝั่งนู้นนะคะ damage แรงมากๆเลยนะในส่วนของเขาไหลแต่ก็ยังสามารถใช้ไต่แรงได้ได้มาเรื่อยๆนะทุกคนถือว่าแบบ ปังมากนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ทีมที่เราจะเจอบ่อยๆเนาะใน top tier สองพันห้าร้อย นะคะ สามพัน ขึ้นไปนะคะสำหรับอารีนาในซีซั่นนี้นะคะ ก็สำหรับ ข้อมูลนี้นะอาจจะเป็นผลดีแก่เพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ว่าอยากจะลองปั้นทีมดูนะคะ หรืออยากรู้ว่าทีมยอดนิยมตอนนี้เนี่ยเขาจะเจอทีมไหนบ้าง ทีมไหนนะคะที่จะสามารถมาโจมตีเราได้ทุกเมื่อนะคะ ก็ลองตั้งรับลองตั้งปิดตัวละครกันดูได้เลยนะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกๆคนเลยนะ ถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะแบบยาวนานนิดนึงนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เห็นนะว่าทีมที่แบบเซฟไปลอง research มาเนี่ยมีทีมไหนบ้างนะคะ เผื่อแบบว่าเออเราจะได้แบบ นำมาปรับใช้ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวก่อนนะแล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปจะเป็นไกด์อะไรนะคะ หรือจะเป็นการหาข้อมูลอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้เซฟขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ